สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดพักผ่อนของหลายๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดกันไหมคะ วันทำงานหรือว่าวันอะไรก็ตามแต่นะคะ เรามีความสุขได้ทุกวันนะคะ วันนี้ครูหนิงก็เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากนะคะ ให้ทายสิคะว่าตอนนี้ครูหนิงอยู่ที่ไหนนะคะ จังหวัดอะไรนะคะ ใครตอบได้ไปเลยนะคะ หนึ่งล้านบาท สิบล้านบาทนะคะ ใครแชร์ใครแบ่งปันก็ขอให้โชคดีเงินเข้าสมหวังนะคะทั้งปรารถนาทุกประการเลยนะคะ วันนี้ครูหนิงก็อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ชื่อว่าสวน จำไม่ได้เฉยเลยนะ สวนอะไรคะพี่ปุ้ย นะ จำไม่ได้เฉยเลยนะคะ บึงทุ่ง ทุ่ง ทุ่งสร้างหรือเปล่าคะ นะคะ พอดีว่าครูหนิงนะคะ มาทำธุระนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พาหลานๆมาสอบนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ส่งเขาเข้าสนามสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสอบกพนะคะ หลานๆนะคะ มากับเพื่อนเขาอีกสองคนนะคะ เราก็เป็นนะคะสะพานนะคะ เชื่อมความสำเร็จให้เขานะคะ แต่ละคนก็นะคะ <coughs> มีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันเนาะนะคะ วันนี้เขาก็มาที่สนามสอบที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ครูหนิงกับพี่ปุ้ยก็ไปส่งที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกันมาเมื่อวานนี้นะคะ ถึงตอนบ่ายๆแก่ๆนะคะ ก็หาที่พักกันเรียบร้อยนะคะ นอนพักหนึ่งคืนนะคะ ก็พาเขาไป นะคะ ไปดูที่นะคะ เขาก็จะมาเรียนต่อที่นี่ด้วยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ วิทยาเขตนะคะ ขอนแก่นนะ เมื่อวานนี้ก็พาเขาไปดูมหาวิทยาลัยนะคะ มานะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็พาไปเดินห้างนะคะ กินข้าวนะคะ แล้วก็เข้าพัก เพราะว่าไม่อยากจะให้เขานอนดึกเนาะ ตื่นเช้ามาจะได้ทำข้อสอบได้นะนะคะ ผ่านสบายนะคะ ง่ายทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ครูหนิงก็ขอบคุณสถานที่ที่ตรงนี้นะคะ มีทั้งต้นไม้ มีทั้งแม่น้ำ อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น นะคะ บ่อน้ำนะคะ แต่บึงจะเป็นข้างข้างหลังครูหนิงนะคะ ตรงนั้นจะไม่ค่อยมี เขาเรียกว่า ไม่มีที่นั่งนะคะ ครูหนิงก็เลยเลือกที่จะมาจอดรถที่ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้ามานะคะ ก็โชคดีที่มีที่นั่งตรงนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลย รับลมเย็นๆนะคะ เรามีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลาจริงไหมคะ ทุกที่ทุกเวลาที่เราอยู่ที่เราไปนะคะ เราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่ที่แบบ นะคะ ที่ที่เราอยู่เคยชินแล้วจะมีความสุข เรามีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความสุข เราเป็นความสุขนั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ใครก็ทำให้นะคะ ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ ตอนนี้ก็มีนะผู้คนมาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกันอยู่นะคะเป็นเป็นสวนสาธารณะนะคะที่ไปเดินออกกำลังกายปั่นจักรยานนะคะมีมุมให้พักผ่อนนะคะตรงเนี้ยนะคะเห็นน้ำไหมคะเวลาเห็นน้ำนะคะเห็นธรรมชาติเรารู้สึกไงคะผ่อนคลายนะคะสบายกายสบายใจใช่ไหมคะชอบธรรมชาติเหมือนกันไหมคะครูหนิงก็ชอบธรรมชาตินะคะไปไหนนี่ก็นะคะ จะชอบไปที่แบบ ที่ธรรมชาตินะคะแล้วก็มีน้ำมีต้นไม้เยอะๆนะคะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมีความสุขได้ง่ายมีความสุขไปเลยนะคะมีความสุขได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะวันนี้ก็พามานอกสถานที่ตอนนี้ครูหนิงอยู่นะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะก็นะคะหลานๆก็สอบนะเสร็จประมาณตอนเที่ยงนะคะเสร็จแล้วก็พาไปกินข้าวแล้วก็เดินทางกลับกันเลยนะคะจะได้ถึงบ้านไม่มืดไม่ค่ำแล้วก็บ้านครูหนิงก็อยู่เพชรบูรณ์นะคะก็ห่างจากที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะในการเดินทางนะคะ โอเคนะคะใครแชร์ใครแบ่งปันวันนี้ก็ขอให้โชคดีเงินเข้าสมหวังทุกสิ่งนะคะคอมเมนต์มาก็เป็นคอมเมนต์ละล้านล้านละคอมเมนต์แชร์ละล้านล้านละแชร์นะคะใครได้กันกี่ล้านแล้วบ้างคะวันนี้คุณโชคดีเรื่องอะไรคุณมีความสุขกับเรื่องอะไรคะวันนี้นะคะเวลาที่เรามีความสุขนะคะตั้งแต่เช้าคุณก็จะมีความสุขได้ทั้งวันเราก็โชคดีได้ทั้งวันนะคะพลังแห่งความสุขจะทำให้คุณนะมีโชคมีทรัพย์นะคะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะคะเพราะว่าเป็นพลังงานสร้างสรรค์เป็นพลังงานที่ดีนะคะเรียกสิ่งที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะวันนี้ใครมี ความโชคดีกี่เรื่องก็เขียนมาเยอะๆนะคะวันนี้คุณหญิงก็มีความโชคดี โชคดีหนึ่งเรื่องก็คือนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือโชคดีที่เรามีลมหายใจได้ไปต่อนะคะได้อยู่ต่อโชคดีที่นะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นที่น่ารักมีลูกหลานที่น่ารักมีสามีที่น่ารักนะคะอยู่ใกล้คนนะคะที่มีความสุขนะคะโชคดีที่ได้มาจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ นะคะเมื่อคืนคุณหญิงก็มีโอกาสได้ไปกราบไหว้นะคะขอพรนะคะไปไหว้นะคะศาลหลักเมืองนะคะพาหลานๆไปนะคะก็โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะขอพรขอเผื่อพี่น้องๆด้วยนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างดังปรารถนานะคะเดี๋ยวครูหนิงแชร์นะคะมาให้ในเพจเมื่อคืนก็ลืมแชร์นะคะหมดแรง <laughs> หมดแรงนะคะก็เลยไม่ได้แชร์แบ่งปันก็โพสต์หน้า Facebook ตัวเองนะคะก็ขอ พรนะคะให้พี่ๆน้องๆนะคะโชคดีสมหวังมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะเป็นที่รักของทุกคนนะคะสิ่งที่ดีจงเกิดขึ้นกับทุกคนณวันนี้ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าคุณจะชมไลฟ์สดอยู่หรือว่าชมย้อนหลังนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะ ดังปรารถนาทุกประการนะคะวันนี้ก็เลยมีสามเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันกันวันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันที่แปดเนาะ <coughs> แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอเคนะคะ วันนี้มีสามเคล็ดลับนะคะ คือนะคะ ชีวิตดีนะคะ มีชีวิตชีวิตดีมีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะ ชีวิตดีมีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะคะ ไลฟ์ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่หนึ่ง มีความสุขได้ทุกที่นะคะ ข้อที่สองนะคะ โอกาสเงินเข้ามีทุกวัน ข้อที่สามนะคะ มีชีวิตโชคดีเสมอ นะคะ คุณเป็นคนที่มีนะคะ สามลักษณะนิสัยนี้ไหมนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ กับทุกคนนะคะ มีนะคะ เชื่อว่าโอกาสเงินเข้ามีทุกวันแล้วก็ชีวิตดีนะคะ โชคดีเสมอเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ ชีวิตดีมีเงินเข้าได้ง่าย เราทำอะไรก็ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องเสมอเลยนะคะ ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ข้อแรกมีความสุขได้ทุกที่นะคะ จริงไหมคะ คุณสามารถมีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ทำอะไรก็มีความสุขนะคะ มีความทุกข์ก็สามารถมีความสุขได้นะคะ ก็คือคนที่มีบุญนะคะ วันนี้นะคะ ไลน์นี้แชร์นะคะ แบ่งปันนะ เป็นธรรมทานได้ ครูหนิงถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ เนื่องในวันนี้วันพระนะคะ ทุกครั้งที่เราได้คิดดีพูดดีทำดี เราเป็นคนดีหนึ่งคนนะคะ คนไม่ดีนะคะ หนึ่งคนก็หายไป แล้ว ทุกการกระทำที่เราทำในสิ่งที่ดี นะคะ เป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้อื่นด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ที่เราควรที่จะทำนะคะ ทุกวันนะคะ ข้อแรกมีความสุขได้ทุกที่นะคะ บางคนบอกว่ามีความสุขได้ยังไงวันนี้นะคะ ยังเงินยังไม่เข้า อันนั้นยังไม่สำเร็จนู่นนี่นั่น เรามีความสุขไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องให้มันสำเร็จก่อน มีความสุขนะคะ เท่ากับความสำเร็จ นะคะ มีความสุขกับการทำอะไรบ้างคะนะ อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย ตรงนี้นะคะ เราอยู่ใต้ น้ำฟ้านะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำ เนี่ย มีความสุขได้เลยนะคะ อะไรที่เราเห็นแล้วสบายตานะคะ อยู่กับใครแล้วสบายใจ อยู่ที่ไหนแล้วสบายกายสบายใจ นั่นแหละค่ะ คือความสุข เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ยากเลย นะคะ มันง่ายมากนะคะ มันอยู่ที่เราคิดนะคะ บางคนคิดไม่ได้ เพราะว่าไปคาดหวังว่าจะได้จากลูกจากสามีจากภรรยาจากงานจากเงินจากโอกาสนะคะ จากบรรยากาศที่ดี <coughs> ที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะที่นั่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นะคะ การเตือนของคุณนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ คือเราไม่คาดหวังเรามีความสุขได้ไปเลยนะคะ อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขอยู่กับใครนะคะ เราก็นะคะคุยในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดี นะคะพูดให้เขานะคะมีรอยยิ้มนะคะมีเสียงหัวเราะนะคะอยู่กับเด็กนะคะอยู่กับวัยรุ่นนะคะก็อย่าไปเคร่งเครียดแบบโอ้ยนะคะต้องเป๊ะเป๊ะทุกองศาทุกท่วงท่าต้องพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้นะคะอยากจะให้นะคะลูกหลานประทับใจอยากจะนะคะสร้างความสุขนะคะสร้างนะคะมิตรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกกับหลานนะคะคุณก็ต้องคุยภาษาเดียวกันกับเขาอะค่ะอย่างเมื่อวานเนี้ยนะคะครูหนิงก็อยู่กับหลานในช่วงวัยสิบแปดแล้วนะคะสามคนน่ะ <coughs> ก็นะคะ มีเพื่อนเขาอีกสองคนนะคะหลานนะคะคนนี้เป็นลูกของพี่สาวของสามีของครูหนิงนะคะก็คือเราก็คุยกันเขาคุยภาษาอะไรแบบนะคะทำเสียงตลกตลกเราก็คุยนะคะเลียนแบบเขานะคะเขาก็จะได้รู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกันนะไม่ได้มากับผู้ปกครองแบบมาต้องแบบ นั่งเรียบร้อยนะคะห้ามส่งเสียงห้ามนะคะมีเสียงนะคะอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะเราก็คุยนะกับเขานะคะคือเราคิดนะคะ ที่ เรียกว่า คิดที่จะคุยนะไปเลยนะคะมีความสุขไปเลยนะคะคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะเขาก็จะได้ไม่เคร่งไม่เครียดนะคะเขาก็จะประทับใจเวลาที่เราทำให้ใครนะคะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะนี่คือวิธีการสร้างเสน่ห์ได้ง่ายๆนะคะจะเป็นเขาจะประทับใจนะคะในตัวคุณในตัวเรานะคะจริงไหมคะเวลาที่คุณนึกถึงใครคุณมีต้นแบบคุณมีไอดอลคุณมีคนที่คุณชอบเวลาที่คุณนึกถึงเขานะคะ นะคะจำนึกจำไม่ได้หรอกว่าวันนั้นใส่เสื้อสีอะไรใส่กางเกงสีอะไรทรงผมสีอะไรนะคะทรงผมเป็นแบบไหนมักจำไม่ได้แต่จะจำความรู้สึกณวันนั้นได้นะคะความรู้สึกก็คือความรู้สึกที่มีความสุขนี้นะคะมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสใจเบิกบานนะคะเขาก็จะประทับใจรู้สึกแบบเออนะคะอยากอยู่ใกล้กับคนนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่อยากอยู่ใกล้นะคะเวลาที่เขามีอะไรดีๆเขาก็จะนึกถึงเรานะคะนึกถึงคุณเป็นคนแรกนึกถึงนะคะเราเป็นคนแรกนะคะอยากจะให้ของอยากจะมีของขวัญของฝากหรือว่าอยากจะแชร์ความโชคดีนะคะหรือว่ามีเรื่องราวอะไรเนี่ยนะคะเขาก็จะนึกถึงคุณเป็นคนแรกเพราะว่านะคะเขาประทับใจในตัวคุณแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็นะคะลองทำดูคุณหนิงเชื่อว่าคุณเป็นคนเนี้ยนะคะแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นคนที่แบบ มีความสุขนะคะอยู่กับใครก็ปรับตัวได้ง่ายๆนะคะเขาชอบทำอะไรก็ทำนะคะตามแบบของเขาเขานั่งแบบไหนเขาแบบมีท่วงท่าอะไรเขาชอบกินอะไรนะคะเราก็นะคะ <coughs> ขอชิมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างถ้าเขาจะให้ชิมจะให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ชิมแล้วก็กินนะคะเพราะว่าเออเขาจะได้ว่าเออให้แล้วนะมีคนรับนะคะเขาจะได้รู้สึกแบบอ่าไม่เสียหน้านะคะรู้สึกว่าเออเป็นมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะมีความสุขได้ทุกที่นะคะเป็นสิ่งนะคะที่ เรียกว่าเป็นความสำเร็จของทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะความรักการงานการเงินสุขภาพที่ดีนะคะ มานะมาเมื่อมีความสุขนะคะเรามีความสุขไปเลยนะคะไม่ต้องไปคาดหวังมีความสุขสะสมความสุขเท่ากับสะสมบุญมีความสุขได้ง่ายๆเท่ากับนะคะเราสามารถนะทำอะไรก็ง่ายทุกอย่างผ่านสบายไปหมดเลยต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะโอกาสเงินเข้ามีทุกวันเชื่อไหมคะว่าโอกาสเงินเข้ามีทุกวันเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เรานะคะไม่เคร่งเครียดนะคะ กับนะคะทุกเรื่องเนี่ยนะคะโอกาสที่ดีเกิดขึ้นเสมอนะคะเพราะว่านะคะเงินนะคะจะมากับความสุขเงินจะมากับเขาเรียกว่าพลังงานที่ดีนะคะที่ที่เราได้ทำนะคะไม่ใช่แบบนะคะเคร่งเครียดนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยเงินต้องมาจากการทำงานหากินเพียงเท่านั้นถ้าไม่ทำมาหากินนะคะเงินจะมาได้ไงก็ลองคิดใหม่ดูนะคะคิดใหม่ดูนะคะคิดว่ายินดีต้อนรับเงินนะคะทุกทิศทางนะคะเพอเพอนะคะวันนี้คุณจะได้ของฟรีเงินฟรีเงินฟ้าประทานเงินลาภลอยเงินเสน่หา นะคะอย่างครูหนิงนะก็เชื่อจริงๆนะคะก็มีบัญชีนะคะเลขบัญชีสำหรับการสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจใครอยากสนับสนุนสื่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปนะคะ ก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์บัวภานั่นเองนะคะก็นะคะมีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีคนที่น่ารักมีเทวดานางฟ้าใจบุญนะคะส่งค่าขนมค่ากาแฟค่าสนับสนุนสื่อมาให้ครูหนิงหลายคนเลยทีเดียวนะคะทั้งที่รู้จักไม่รู้จักเนี่ยนะคะเห็นไหมคะคือนะคะเมื่อเราเชื่อเราเปิดโอกาสเราก็ได้รับถ้าเราไม่เชื่อไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองมันก็ไม่ได้รับนั่นเองนะคะวันนี้เราเชื่อแบบไหนนะคะเราเปิดโอกาสให้มีความโชคดีทุกทางไม่จำกัดช่องทางไม่จำกัดสกุลเงินไม่จำกัดวิธีการเนี่ยเข้ามาได้เลยนะมันก็จะเข้ามาหาเราเพราะว่าเราส่งคลื่นพลังงานไหนออกไปนะคะเราคิดถึงนะคะเรานึกถึงเราพูดถึงเราเอ่ยถึงเรานะคะ มีภาพความสำเร็จที่นะคะที่ชัดเจนมีความสุขนะคะ มีความนะคะรู้สึกดีเนี่ยนะคะมันก็เข้ามาเพราะว่าพลังจิตใต้สำนึกของเรานะคะที่เรานะคะคิดถึงพูดถึงนึกถึงนะคะมีประสบการณ์กับเรื่องอะไรนะคะส่งคลื่นพลังงานออกไปสิ่งนั้นนะคะมันก็จะเข้ามาหาเราเช่นเดียวกันกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์นะคะเรามองไม่เห็นแล้วเราทำไมเรารับได้อะเพราะว่าเรามีเครื่องรับนะคะเหมือนกับชีวิตของเราที่เราส่งคลื่นนะคะพลังงานความคิดออกไปนะคะ สิ่งนั้นเหล่านั้นมันก็อยู่กับอากาศใช่ไหมคะ <coughs> มันก็จะมีโอกาสเข้ามาหาเราเพราะว่าพลังงานมันตรงกันนะคะพลังงานที่นะเขามีอยู่แล้วอะนะคะเงินล้านเงินสิบล้านเงินนะหมื่นเงินแสนหรือว่าโอกาสที่ดีอะเขามีอยู่แล้วนะคะแต่นะคลื่นไหนที่มันจะตรงกับสิ่งไหนนะคะเราก็มีโอกาสได้รับสิ่งนั้นนะคะวันนี้คือข้อที่สองนะคะเชื่อเงินเข้ามีทุกวันไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นวันที่หนึ่งสิ้นเดือนเงินเดือนออกหรือวันที่หวยออก <laughs> วันที่ลอตเตอรี่ออกนะคะเงินเข้าทุกวันนะคะมีเงินเข้าทุกวันโชคดีทุกวันนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่สามชีวิตโชคดีเสมอนะคะคนที่มีชีวิตที่โชคดีนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความสุขนี่แหละค่ะย้อนไปข้อที่หนึ่งมีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะไม่ไม่ต้องไปนะอิงกับสิ่งไหนนะคะมีความสุขได้ด้วยตัวเองคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีนะคะเขาก็ไม่ได้มีพลังพิเศษแต่เขามีพลังที่เรียกว่านะคะเชื่อในพลังตัวเองคือพลังจิตใต้สำนึกนะเคยได้ยินไหมคะพลังนะคะที่ <coughs> มันเป็นทฤษฎีนะคะ จิตวิทยาของคุณซิกมันฟอยที่แบ่งจิตออกเป็นสองประเภทก็คือจิตสำนึกชีวิตประจำวันของเรานะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เรานะคะสิ่งที่เราต้องทำเช่นวันนี้ตื่นมาต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานกินข้าวใช่ไหมคะเวลานี้นะคะไฟเขียวนะคะไปไฟแดงจอดห้องเราเข้าห้องน้ำหญิงนะคะเราเป็นผู้หญิงเข้าห้องน้ำหญิงเป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำชายนะคะห้ามทิ้งขยะแล้วก็ไม่ทิ้งอะไรเงี้ยนี่คือจิตสำนึกส่วนที่นะคะส่วนที่ลึกลงไปก็คือจิตใต้สำนึกที่มีพลังมหาศาลประสบการณ์ความรู้นะคะสิ่งอะไรที่เราคิดถึงนึกถึงพูดถึงบ่อยๆเนี่ยคือพลังนะคะจิตใต้สำนึกมีพลังถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราให้พลังงานกับสิ่งที่เราอยากต้องการมากน้อยขนาดไหนถ้าให้มากสิ่งเนี้ยมันก็สะสมมากเป็นความโชคดีเป็นความสุขเป็นความราบรื่นเป็นความผ่านสบายเป็นโอกาสที่ดีเป็นชีวิตที่โชคดีนะคะเสมอเลยนะคะวันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะกับสามเคล็ดลับมีชีวิตดีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายนะวันนี้วันพระครูหนิงก็โมทนาบุญกับทุกนะการคิดดีพูดดีทำในสิ่งที่ดีของคุณนะคะใครคิดได้ก็เป็นบุญกับคนนั้นนะคะใครที่คิดไม่ได้เขาคิดแบบไหนเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาคิดเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาพูดเขาก็ได้ในสิ่งที่เราทำนะคะเราจะไปบังคับให้ใครนะคะทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำมันเป็นไปไม่ได้เนาะนะคะแต่เรานะคะทำเป็นแบบอยากได้นะคะส่งคลื่นพลังงานที่ดีให้นะคะให้แก่กันได้นะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะวันนี้นะคะกับสามเคล็ดลับนี้นะคะ ชีวิตดีนะคะมีเงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายข้อแรกมีความสุขได้ทุกที่ทุกเวลานะคะข้อที่สองนะคะโอกาสเงินเข้ามีทุกวันข้อที่สามชีวิตโชคดีเสมอนะคะบอกตัวเองไปเลยค่ะฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนหาเงินเก่งฉันเป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะแบบนี้นะคะสิ่งที่เราคิดคืออนาคตของเราคิดดีคิดบวกเป็นผลดีกับชีวิตของเรา นะคิดลบเท่ากับทุกอย่างมันลบลงนะวันนี้เราปะปนไปด้วยความคิดลบความคิดบวกเนาะแต่เราก็มีสติอยู่เสมอว่านะคะคิดลบทำให้ทุกอย่างมันลบลงคิดลบทำให้เราทุกข์นะวันนี้ลองเปลี่ยน mindset ใหม่ความคิดใหม่ว่านะคะ เราเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายเราเป็นคนโชคดีเรามีความหวังเรามีกำลังใจและชีวิตเราดีขึ้นนะคะเราจะทำอะไรเราทำได้แน่นอนจะทำอะไรบอกตัวเองไปเลยว่าง่ายทุกอย่างผ่านสบายนะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครูหนิงก็บอกหลานๆนะคะว่าเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะลูกคิดนะคะพูดทำในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้น คิดนะคะว่าทำได้ก็ทำได้คิดว่าง่ายก็ทำได้ง่ายนะคะก็ตามนั้นนะคะอยู่ที่เรานะวันนี้นะคะเราต้องปลูกฝังพลังงานที่ดีให้กับตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่ดีจะได้เข้ามาหาเราได้เยอะๆเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ครูหนิงก็บรรยากาศนะคะที่สวนสาธารณะนะคะ บึงสร้างใช่ไหมคะ <laughs> บึงสร้างนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเดี๋ยวนะอีกสักครู่เดี๋ยวครูหนิงก็เดินทางไปรับนะคะหลานๆแล้วนะคะเขาก็บอกว่าเขาสอบเสร็จประมาณตอนเที่ยงนะคะตอนนี้ก็น่าจะสิบโมงกว่าแล้วเนาะนะคะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะในทุกกิจกรรมทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะชอบแชร์ความสุขชอบแบ่งปันความสุขคุณเป็นคนที่มีบุญนะคะทำอะไรก็ง่ายทุกอย่างผ่านสบายมีความทุกข์ก็สามารถมีความสุขได้นะคะมีความทุกข์นะคะก็ไม่สามารถทำให้คุณหมดรอยยิ้มได้นะคะจริงไหมคะ ครูหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่มีคนแซวว่าเฮ้ยนะคะไหนว่าป่วยไหนว่าไข้ทำไมยังแต่งหน้าเป๊ะทำไมมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ นะคะเพราะว่าเราแยกนะคะส่วนกันนะคะทุกกายแต่ไม่ทุกใจทุกกายของเราเราจะไปทำให้ใครทุกข์ใจทำไมคะเราก็ยังคงต้องมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเสมอนะสิ่งที่เรามันที่มันเข้ามาหาเรามันก็เป็นเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวจริงไหมคะชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ผ่านเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนสายลมอะนะคะมันมีลมพัดทั้งวันไหมมันก็ไม่มันก็เป็นช่วงนะคะมันมาเดี๋ยวมันก็ไปนามาแล้วก็เย็นสบายนะคะ บางถ้าถ้าเราอยู่ในที่เย็นสบายลมมามันก็เย็นสบายใช่ไหมคะที่เราอยู่ที่ร้อนๆเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะแดดส่องหัวนะคุณเห็นละอยู่ที่ร้อนๆนะคะ ลมมันก็ร้อนมันก็แค่นั้นทุกที่ไหนนะคะถ้าใครแบบทุกข์จริงๆนะคะ ไม่สามารถทนได้ก็จะออกจากความทุกข์นั้นถ้าคุณยังบอกตัวเองว่านะคะทุกข์เหลือเกินนะคะแต่ถ้ายังไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองไม่เอาตัวเองมาจากที่ที่ร้อนที่ที่ทุกข์ใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะต่อให้เขาหวังดีเขาให้อะไรที่ดีกับคุณนะคะก็ยังมองไม่เห็นเพราะว่ายังถูกนะคะ เมฆหมอกปกคลุมนะคะด้วยความทุกข์อยู่วันนี้ถ้ารู้ว่าตัวเองทุกข์ต้องเช็คตัวเองว่าทุกข์ไหมถ้าทุกข์ก็ต้องเอาตัวเองออกมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ให้โอกาสตัวเองนะคะ จัดสภาพแวดล้อมบวกให้ใหม่ให้หมดเลยคบกับบัณฑิตนะคะคบกับนักการมิตรที่จะนำพากันเจริญรุ่งเรืองปรับปรุงนิสัยที่ดีให้มันเกิดขึ้นใหม่ นะคะ คนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองได้มีอยู่สองประเภทก็คือ อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆแล้วก็แบบที่สองก็คือทุกข์จริงๆจนไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองนะคะเราเป็นมนุษย์ที่สามารถนะเปลี่ยนแปลงนะชีวิตชะตาชีวิตของเราได้นะคะ เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายนะคะโอเคนะคะใครมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะอยากถามอะไรอยากให้ครูหนิงพูดเรื่องอะไรช่วยคิดมาได้นะคะ วันนี้ครูหนิงก็ นะคะอวยพรขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในรักสมหวังในงานสมหวังทุกสิ่งดังปรารถนานะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองขอให้เจอคนรักที่ดีมีคนรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะมากยิ่งขึ้นต่อไปนะคะอยากมีความสุขก็ขอให้มีความสุขนะคะ อยากมีความสุขได้ง่ายก็สร้างเลยมีความสุขไปเลยนะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะกับฉากบรรยากาศธรรมชาตินะคะเดี๋ยวครูหนิงนะกลับกล้องให้ได้เห็นกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยว นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยไหมคะ ก็จะมีนะผู้คนมาเดินออกกำลังกาย อุ้ยกว้างมากค่ะ ใหญ่มาก นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ นี่ ท้องฟ้าสวยไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว กลับมาก่อน โอเคค่ะวันนี้นะคะต้องลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ รักทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอคิดดีพูดดีทำดีชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะอยากมีความสุขนะคะก็เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขได้ง่ายคิดบวกคิดดีมีความหวังมีกำลังใจเราก็มีความสุขได้ง่ายๆอยู่ในธรรมชาตินะที่ที่เรานะมองแล้วสบายตาสบายนะคะ หูนะคะ ก็คือความสุขนะคะความสุขไม่ได้ยากเลยนะคะเห็นไหมคะวันนี้ครูหนิงก็เอาบรรยากาศความสุขมาแบ่งปันกันนะลากันไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ